งามองค์พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดเอกองค์พระนเรศวร น่านนาทีไหลบรรจบครบกระบวน สองฝั่งล้วนเรือนแพ แลตระการ อันของฝากเรื่องชื่อคือกล้วยตาก น้ำตกหลาดถ้ำโอฬารสลานสม พิษณุโลกบุรีศรีพิรม สง่าสมลือเรื่องเมืองสองแคว
น้ำพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล อารามเรืองวิหารสถานช่อฟ้า สูงเสียดนภาและละลานเวหน เพียงจำลองสวรรค์ชลาแต่ชั้นเมืองบน น้ำยมนานสาดฟัง วัง เวงคล้ายดังเพลง บ่งบทยุคน โอ้ เมืองนเรศวร เคยอวนคงชื่อลือล้น พ้นจากทาสคืนเป็นไทย เริงน้ำใจชาติสกล มวลพิษณุโลกชน เคยพี อุทิศกายมาลายเอาเลือดรินฝากดินฝากฟ้าป้องชาติ แสงคำหวาน ใจน้อบ้านเปรียบเทียบเทียมเลย ซึ้ง ใน น้ำใจชาวราชเอ่ย ทำธรรมชาติไทยชื่นชู นครไทยใสสนิท เมืองมิตร
ขอเสียงปรบมือค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะเป็นการร้องเพลงของนี่เลยค่ะคุณกัญญากรเฉยพ่วงนะคะเป็นศิลปินจิตอาสาและเรามีผู้ร่วมรายการอีกสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะอยู่ติดฝั่งพี่มินเลยนะคะคุณธนพลวรนาถมาดิตค่ะผู้จัดการพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จบ้านคูชานะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะอยู่ด้านข้างอ้อมเองนะคะคุณสมศักดิ์สถิติประธานชมรมยิงปืนพิษณุโลกค่ะ
ครับ นะ ครับผมเอาทั้งสวัสดีทั้งสามท่านก่อนครับอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เองท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าการแสดงเขาเรียกว่าเป็นจินตลีลาก่อนเข้าที่จะมาการพูดคุยกันคราวนี้เองจะนำพาไปเรื่องของการมินิคอนเสิร์ตในคราวนี้เองชื่อเต็มๆครูชาฮะต้องแนะนำก่อนว่ากิจกรรมที่เราจะทำและเกิดขึ้นนี้เนี่ยจุดประสงค์เลยคืออะไร
ใช่ค่ะ อือฮึ
ก็ช่วยเหลือนักดนตรีที่เจ็บป่วย
ครับ
และไม่มี ที่พักอาศัย
อืม
แล้วก็เอาเงินรายได้นี้ก็ไปมอบเป็นค่ายาค่าอาหาร แล้วก็ค่าครองชีพของเขา
ครับ
คือคือศิลปินที่มาช่วยในงานนี้ก็มากันช่วยด้วยใจเลยนะ ก็มีใครมามั่งนะครับคุณคุณ
ครับถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่องของว่ามีศิลปินที่พูดอ่ะตอนนี้มี
คุณ
info ขึ้นมาให้แต่อยากให้ตัวเราแนะนำก่อนว่าอย่างเช่นคุณยากรครับ
อือหือ
ค่ะ
นักร้องในงานนี้เองเนี่ยนางเอกโดนไปด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไปด้วยค่ะ
และตอนนั้นในงานเองที่จะสมาชิกที่มีเป็นศิลปินที่เราไปช่วยเหลือกันตอนนี้งานที่ทำเป็นสาธารณกุศลมีใครบ้างครับยกตัวอย่าง
ก็มี ท่านประธานสมศักดิ์สถิติสมาคมยิงปืนนะคะ
ครับ
แล้วก็ครูชานะคะ
อือหือ
แล้วก็มีศิลปินจาก Golden Song ซีซั่นหกเข้ามาร่วมด้วย ก็คือคุณ คุณอู๊ดเจ้าของผลงานเพลงบงกฎเพชรอะ
อ่า
ที่ว่าให้รู้ว่ารักศิลปิน
ศิลปินบงกฎ
ครับ
รับเชิญนะคะ แล้วก็ตัวหลักเลยก็คือหญิงกัญญากรก็ได้รับ Golden Voice จากรายการช่องวันซีซั่นสามยกกำลังสาม
ครับ
ค่ะ
เป็นก็เป็นศิลปินจิตอาสา แล้วก็พวกพี่ๆศิลปินจิตอาสามาร่วมด้วยในงานนี้ค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือทางด้านของคุณสมศักดิ์นะคะในฐานะชมรมชมรมเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มาช่วยกันเพื่อจะหาเงินนะครับ ขายบัตรให้กับบุคคลทั่วๆไปส่วนมาก เพื่อให้ได้เงินมาช่วย ศิลปินที่ตกทุกข์ได้ยากและก็กำลังเจ็บป่วยกันอยู่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า
ค่ะ
ศิลปินที่ไม่มีเงินเลยเนี่ยจะเป็นความยากลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามันมีโอกาสที่จะช่วยหาเงินได้ก็มาช่วยกันครับ
ครับ
ค่ะครูชาคะแล้วกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตของเราจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะสถานที่ที่ไหน
ก็วันที่เก้าเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สถานที่ก็ลาน ศิลปวัฒนธรรมมหาราชภัฏ หน้าหน้าสวนพระราชวังจันทร์
ติดริมน้ำ
อ่าติดริมน้ำครับ ก็เชิญท่านที่อยากฟังเพลงหรืออยากจะไปร่วมบุญก็ไปด้วยกันนะครับ
ส่วนที่จะติดต่อตอนนี้ได้ยินข่าวแล้วว่าอ่าโอเคเรามีเรื่องของดนตรีสาธารณกุศลที่เกิดขึ้นแล้วมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเขาเรียกว่าศิลปิน
อือฮึ
ค่ะ
อ่า
คราวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดผมจะหาซื้อบัตรหรือแม้กระทั่งติดต่อก่อนล่วงหน้าผมจะไปติดต่อที่ไหนครับ
ที่ คุณเล็ก
ที่หน้างาน
ที่
ก็ที่หญิงกัญญากรนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จำหน่ายบัตรไปเป็นส่วนมากแล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีบัตรคอนเสิร์ตก็ให้ไปติดต่อที่ หน้าลานศูนย์วัฒนธรรม
Walk in ได้เลยใช่ไหม
พิษณุโลก walk in ได้เลยค่ะ
ครับ
อือฮึค่ะแล้วคุณสมศักดิ์คะจากการที่เราเนี่ยลงพื้นที่หาข้อมูลต่างๆนะคะความเจ็บป่วยความได้ทุกข์ได้ยากของเพื่อนกลุ่มศิลปินของเราเป็นยังไงบ้างคะสิ่งที่เขาต้องการรับความช่วยเหลือมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม
คือพูดกันตามตรงนะครับศิลปินที่เราต้องการช่วยเหลือตอนนี้มีอยู่สามคน คือนอนติดเตียง ทั้งสามคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีเงินไปช่วย support ไปช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายเดิมตอนที่เขามีงานทำอยู่เนี่ย เขาพอมีเงินเลี้ยงตัวเองได้แต่ว่าช่วงนี้หลังจากโควิดมาแล้วเนี่ยศิลปินของเรา จะลำบากเพราะว่าหาคนจ้างไม่ได้เพราะขาดรายได้นะครับเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเป็นเรื่องลำบากมากๆเลยเราถึงมาจัดมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นเพื่อช่วยเหลือกับศิลปินของเราที่กำลังเจ็บป่วยกันอยู่สามคนนี้ครับขอบคุณมากครับ
อืมค่ะ แล้วกำหนดการในงานวันที่เก้านี้นะคะความอลังการความสนุกสนานที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับภายในมินิคอนเสิร์ตมีอะไรบ้างคะคุณชาเชิญค่ะ
ก็มีการแสดงของศิลปินจิตอาสาแล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็มีศิลปินที่ อย่างบางคนอยากจะกิตติมศักดิ์อยากจะไปร่วมร้องเพลง
ที่มาสั่ง
ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรา
ค่ะ
ก็ไปร้องเพลงให้ฟังด้วย
แล้วก็จะมีเพลงใหม่ของครูชาให้ได้ยินกันบ้างไหมคะมีเครื่องดนตรีแบบใหม่มาบ้างไหม
อ๋อ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีอะไรก็ช่วงนี้กำลัง เตรียมงานนี้อยู่
อืม
เดี๋ยวพอให้เสร็จงานนี้ก็อาจจะมีอะไร
คิดถึงเสียงขลุ่ยของครูชาอยู่นะฮะ
ใช่
แต่หลายคนอาจจะได้ได้ยินผ่านหูผ่านตาแล้วนะครับครูชาถนัดเรื่องนี้มากนะครับหลังจากนี้ไปเราจะมีกองทุนที่ทำขึ้นมาเพื่อในอนาคตบ้างไหมครับเรื่องของที่จะรองรับศิลปินที่จะเรียกได้ว่าก้าวเข้าสู่ไปถึงภาวะแบบแก่ชราหรือ
<laughs>
อืม
แม้กระทั่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีแนวบ้างไหมฮะ
อ่ามีครับก็ถ้ามีมีก็ก็กะว่าถ้าดูงานนี้ก่อนถ้ามีผู้คนสนใจแล้วแล้วก็ มีกองทุนเราก็จะมีกองทุนช่วยสำหรับนักดนตรีบางทีตกงานไม่มีจะกินเลย บางคนนะบอกตรงว่ากินน้ำแทนข้าวอยู่
อืม
ความเจริญบ้านเมืองตอนนี้เจริญมากแต่ว่านักดนตรีหรือกลุ่มที่ไม่มีเงินเดือนเนี่ยลำบากมาก
อืม
นะ ก็เลยอยากจะมีเงิน
ค่ะ
ตัวเนี้ย ไว้ช่วย
ใช่
ครับ
อ่า
สนนราคาบัตรสักนิดนึงครับตอนนี้ที่น่าจะเลยช่วยเหลือกัน
บัตรนี่ก็ราคาหนึ่งร้อยบาท ที่ทุกที่นั่ง
ครับ
นะครับและรายได้ทั้งหมดก็จะให้ศิลปินหมดเลย
โอ้อันนี้อันนี้คือให้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ให้ทั้งหมดเลยนะครับ
อีกสักนิดนึงครับหลังจากนี้ไปความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในวันที่เก้าที่ใกล้จะมาถึงแล้วตอนนี้เองบัตรเนี่ยก็ขายทยอยออกเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะ
แล้วแม้กระทั่งตอนนี้คนถ้ารับข่าวสารจากทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีทางจองบัตรเข้ามาอย่างแรกครับนอกจาก walk in แต่อยากจะได้ซึ่งว่าเขาเป็นกลุ่มก้อนเลยศิลปิน
อืออืม
ใช่
มาจากต่างจังหวัดมาถึงเสร็จอยากจะมาขอมินิคอนเสิร์ตนี้สักหนึ่งร้อยใบก่อนล่วงหน้า
อ่าฮะ
จะติดต่อได้ยังไงบ้างฮะ
ก็ติดต่อล่วงหน้าได้ก่อนงานวันที่เก้านะคะ
เลขให้เบอร์โทร
วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สาม แปด สอง หนึ่ง เจ็ด ที่หญิงโกลเด้นซองโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ แล้วคุณสมศักดิ์คะคาดว่าพื้นที่ในการจัดงานของเราเนี่ยจะรองรับพี่น้องประชาชนได้ประมาณกี่คนคะ
โอ้รองรับได้เยอะมากเพราะว่าเป็นการเป็นเวทีใหญ่ริมแม่น้ำน่านนะครับซึ่ง นักกีฬาที่มาวิ่งมาเดินมากันแล้วก็มาซื้อบัตรกันไว้เยอะมากเพราะฉะนั้นรองรองรับได้เต็มที่เลยครับ
ค่ะ แล้วคุณชาคะ พื้นที่จอดรถ พื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ก็
มีพื้นที่การขายสินค้าบ้างไหมคะ เชิญค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครมาขายสินค้านะครับแต่ว่าเพราะว่าเราเป็นคอนเสิร์ตอะ
อืม อ่า
เพราะเราไม่ได้บอกพวก แม่ค้าอะไร
อืมอืมแต่พื้นที่จอดรถนี่คือมีให้แน่นอน
นะ ห้ามได้เพราะว่าเราจอดริมน้ำได้ตลอด
ค่ะ
ตลอดแนวนะครับแล้วก็ไปจอดในลานจอดรถของมหาลัยได้
อืม
สบาย
ไฮไลท์ครับไฮไลท์ความพิเศษของวันนั้นจะเริ่มในช่วงเวลาใดและมีอะไรบ้างครับ
คนอืม
ก็มีศิลปินคุณบวงกฎเพชรเนี่ยนะครับนะเจ้าของผลงานเพลงให้รู้ว่ารักนะครับก็จะขึ้นประมาณ เกือบสามทุ่ม นะครับ แล้วก็จะมีนักร้องคู่ขวัญที่เขาได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน
ครับ
มาร้องให้ฟังด้วย พวกนี้เขามาช่วยหมดเลยนะครับ
ครับ
อ่า
เป็นถือว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนะครับเพราะจะเห็น เขาเรียกว่าคุณค่ากันยามลำบาก
ใช
ใช่
่
ยามมีความสุขแน่นอนทุกๆคนเนี่ยเราต่างไปใช้ชีวิตกันแต่ตอนที่จะเห็นคุณค่ากันตอนลำบากเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมพิเศษที่เกิดขึ้นในคราวนี้เองครับอยากจะให้เน้นย้ำสักนิดนึงครับว่าบทเพลงที่มีในวันนั้นจะมีการขับกล่อมเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้าง
เขาเรียกว่าเป็นน้ำเอกเลยอะไรบ้างครับคุณหญิงครับ
อือหือ เชิญค่ะ
ก็จะมีผลงานเพลงที่หญิงได้ Golden Voice ในซีซั่นสามยกกำลังสามนะคะ โกรธฉันหรือเปล่า แล้วก็ติดตามมาด้วยรอยมนทินนะคะ แล้วก็บทผลงานเพลงอีสา แล้วก็จะเป็นผลงานเพลงที่หญิงร้องและแต่งเองคือบางระกำระทมนะคะเจ้าของผลงานเพลง
ขอสักท่อนได้ไหมคะ บางระกำระทมขอสักท่อนหนึ่งท่อนฮุกอะ
ขอสักท่อนหนึ่งฮะ
โอเคนะคะ พี่จ๋าปีนี้พี่มาอีกไหม พิษณุโลกน้ำท่วมทั่วไป เศร้าใจสุดเหลือขนา
โอ้โหถ้าอยากฟังเต็มๆต้องไปในงานนะกับวัน
เนี่ยโอ้ ได้เลยฮะ
ค่ะ
ที่เก้าขนลุกเลยอะคุณอ่ะ
<laughs>
ค่ะ
จริง
ในช่วงสุดท้ายนี้ให้ทั้งสามท่านค่ะเป็นตัวแทนเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ
ครับ
ให้ไปร่วมงานมินิคอนเสิร์ตการกุศลของเราด้วยนะคะ เริ่มต้นจากครูชาก่อนเลยค่ะ
ก็สำหรับท่านที่ มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือกลุ่มศิลปินนักดนตรีพิโลกนะครับ ก็วันที่เก้านะครับก็ขอเชิญไปนะครับ งานจะเริ่มประมาณหกโมง
อืม
หกโมงนี่ก็จะมีจิตอาสาร้อง
ขับกล่อมมาตลอด
ขับกล่องตลอดนะฮะแล้วก็ พิธีการก็ประมาณเกือบสองทุ่ม
ครับ
นะครับก็ไปถือว่า เงินทุกบาทของท่านก็ไปสร้างบุญ เพื่อต่อชีวิตของศิลปินที่เจ็บป่วยแล้วก็ไม่มีเงิน
ครับ
นะครับ
ค่ะ คุณหญิงค่ะ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่หญิงเป็นจิตอาสาได้ทุกวันนี้เพราะกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะที่รวมตัวกันนะคะแล้วก็มาทำการกุศลครั้งนี้ท่านใดที่อยากจะมาร่วมการกุศลแล้วก็มีการร้องเพลงด้วยนะคะเป็น เหมือนกับว่าผู้สูงอายุนะคะทุกชมรมนะคะในจังหวัดพิษณุโลกก็ รีบซื้อบัตรกันได้นะคะแต่ถ้าบัตรมินิคอนเสิร์ตไม่พอนะคะทุกท่านไปได้ที่หน้างานนะคะเขียนชื่อลงทะเบียนนะคะหนึ่งร้อยบาทท่านก็ได้ร้องเพลงร่วมการกุศลกับเรานะคะหรือท่านใดอยากจะร้องเพลงคู่กับศิลปินนะคะรับเชิญทั้งสามท่านที่มานะคะก็ ร่วมบริจาคทำบุญการกุศลรายได้ทั้งหมดเรามอบให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะเพื่อนๆจิตอาสานักร้องศิลปินทุกอาชีพนะคะก็ตอนนี้ก็รอรับการกุศลจากพวกพี่ๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณสมศักดิ์ค่ะเชิญค่ะ
ในวันนั้นนะครับผมจะขออัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มาร้องมาขับกล่อม โดยมีครูชา มาเป็นผู้ เป่าขลุ่ยให้ เพื่อความเป็นมงคลของชีวิตกับคณะนักร้องของเราและก็ มงคลชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านขออัญเชิญเพลงรักเป็นเพลงพระราชนิพนธ์อันดับที่ สี่สิบเจ็ด มาขับกล่อมในวันนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับนี่คือทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในวันที่เก้าที่จะถึงนี้นะครับตั้งแต่ห้วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปผมเน้นย้ำก็คือพื้นที่ของ บริเวณพระราชวังจันทร์
อ่า
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับส่วนติดน้ำหรือว่าที่ติดแม่น้ำน่าน
อ่า ริมน้ำ
ใช่ค่ะ
ใจกลางเมืองนั่นเองถ้าเกิดคนพิษณุโลกจะทราบกันดีแต่ถ้าเกิดพี่น้องชาวต่างจังหวัดนะครับชักชวนกันมาอยู่แลนด์มาร์คใจกลางเมืองเลยครับตรงข้ามโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนั่นเองจะเป็นเวทีเวิ้งขนาดใหญ่ที่คอยรองรับท่านผู้ชมอยู่นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสาม
ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณ
ท่านค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มา ร่วมนะคะ รายการของเราในวันนี้ได้บอกบุญบอกกุศลให้พี่น้องประชาชนได้ไปร่วมงานกันนะคะ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการห้องนั่งเล่าของเราวันนี้สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ